โหลโหลสวัสดีค่ะ ดิฉันกมลวรรณเรืองรัตน์สุนทร จากช่อง JiG Amulet รายงานตัวค่ะ และสำหรับวันนี้ช่อง JiG Amulet ก็พาทุกท่านมาอยู่ที่วัดละหารไร่เพื่อมาชมวัตถุมงคลที่ศาลาวัฒนธรรมค่ะ และเมื่อเราเดินเข้ามาในศาลานะคะ ด้านซ้ายมือเราจะพบกับกระดานแสดงรายการวัตถุมงคล เราสามารถเลือกชมและไปจองกับเจ้าหน้าที่ได้ค่ะสำหรับรายการแสดงวัตถุมงคลทั้งหมด จะเป็นวัตถุมงคลที่สร้างย้อนยุคนะคะ แล้วตรงบริเวณนี้นะคะ ก็จะเป็นภาพถ่ายหลวงปู่ทิมยืนยิ้ม และภาพถ่ายหลวงปู่ทิมนั่งปลุกเสกพระค่ะ และสำหรับจุดนี้นะคะ ก็จะเป็นจุดให้แลกเงิน และให้เช่าบูชาพระบูชาหลวงปู่ทิมนั่งโต๊ะในแบบต่างๆค่ะ และสำหรับในตู้นี้นะคะ จะเป็นพระผงว่าน108หลวงปู่ทิมอิสริโก สร้างปีพ.ศ. 2549 ค่ะ สำหรับทางด้านนี้ก็จะเป็นเหรียญหลวงปู่ทิมอิสริโก รุ่นทำมาค้าขึ้นค่ะ และสำหรับในพานนี้นะคะ ก็จะเป็นพระกิ่งชินบัญชรสร้างย้อนยุค รุ่น 200 ปีวัดละหารไร่ สร้างปีพ.ศ. 2554 ค่ะ สำหรับในถาดนี้นะคะ ก็จะเป็นผ้ายันสารพัดกันของหลวงปู่ทิม และลูกอมหลวงปู่ทิมค่ะ สำหรับที่อยู่ในกล่องนี้นะคะ คือพระปกใบมะขาม หรือปกองค์จ้อย สร้างย้อนยุคปี 2517 ค่ะ ต่อมาในถาดนี้นะคะ ก็คือเหรียญเจริญพรรุ่นเชื่อมบารมี รุ่นชุดของขวัญ สร้างพ.ศ. 2559 ค่ะ และสำหรับในถาดนี้นะคะ ก็จะเป็นเหรียญเจริญพรหลวงปู่ทิมอิสริโก รุ่นบรรจุหัวใจ เหรียญห่วงเชื่อมรุ่นภาวนา และเหรียญอาร์มหลวงปู่ทิมค่ะ ในถาดนี้นะคะ ก็จะมีพระปิดตาปุ้มปุ้ย ซึ่งเป็นรุ่นที่จิ๊กชอบนะคะ ถัดมาเป็นพระสังกัจจาย และถัดมาอีกก็จะเป็นรูปหล่อของหลวงปู่ทิมค่ะ ถัดมาทางด้านล่างนี้นะคะ จะเป็นเหรียญบาทน้ำมนต์หลวงปู่ทิมปี 53 และพระนาคปกใบมะขามหลวงปู่ทิม รุ่นเหลือกินเหลือใช้ค่ะ
กึ่มเปลี่ยนเบอร์ใหม่เหรอ
ถัดมาทางด้านนี้นะคะ ก็จะเป็นเหรียญเสมา8รอบ เนื้อนวหน้ากากทองคำค่ะ ด้านข้างจะเป็นเหรียญเจริญพรเนื้อเงินลงยาค่ะ และถัดมาจะเป็นเหรียญหลวงปู่ทิมนั่งพานเนื้อเงินค่ะ และถัดมาในถาดนี้นะคะ ก็จะเป็นเหรียญเสมา8รอบปี57ค่ะ และสำหรับทางด้านนี้นะคะ ก็จะเป็นเหรียญหลวงปู่ทิมรุ่นห่วงเชื่อมปี58ค่ะ ส่วนทางด้านนี้นะคะ ก็จะเป็นเหรียญน้ำเต้าปี64ค่ะ และเหรียญเจริญพรบนปี63ค่ะ สำหรับในถาดนี้นะคะ ก็จะเป็นพระขุนแผนผงพายกุมารรุ่นย้อนยุคค่ะ แต่ถ้าเป็นพิมพ์ใหญ่บล็อกแรก ฝังตะกรุด และทันยุคท่าน ราคาหลักล้านกว่าเลยนะคะ
อืม
และถัดมาในบริเวณนี้นะคะ ก็จะเป็นจุดให้เช่าบูชา รูปหล่อของหลวงปู่ทิมฐานปูปลา และรูปหล่อหลวงพ่อเชยรุ่นหนึ่งค่ะ ส่วนด้านล่างก็จะเป็นภาพโปสเตอร์ของหลวงปู่ทิมและหลวงพ่อเชยค่ะ
มีองค์นี้สวย
และทั้งหมดนี้ก็คือบรรยากาศภายในศาลาวัฒนธรรมนะคะ ที่เราสามารถมาเช่าบูชาวัตถุมงคลกันได้ที่นี่ค่ะ
โบราณ ท่านใดยังไม่ได้ทำบุญนี้กับวัดละหารไร่ บาทเดียวเท่านั้นครับ อย่าลืมแบ่งบุญให้กับผู้ล่วงลับไปแล้วนะครับ ผู้ใดทำบุญนะผู้นั้น
ตอนนี้นะคะ JiG Amulet
เป็นผู้ที่มีพลังพิเศษที่
ก็อยู่ที่บริเวณด้านหน้าหลวงปู่ทิมองค์ใหญ่ ซึ่งบริเวณนี้จะมีจุดบริการให้ทำบุญหลายจุดเลยนะคะ ในการทำบุญในแต่ละจุดนะคะ เราจะได้รับวัตถุมงคลกลับไปบูชาที่บ้านด้วยค่ะ
พ่อแม่พี่น้องที่เป็นสายเลือดเราเลยนะครับ ดังนั้นนะครับ คนตายรอบุญจากคนเป็นวันไหนท่านตายท่านก็รอบุญจากคนเป็นเหมือนกันนะฝึกท่านนะครับฝึกตัวเองฝึกลูกหลานบอกลูกหลาน เนี่ยเขียนชื่อคนตายพ่อแม่ไปด้วยนะเดี๋ยวพ่อแม่ไม่อยู่ทำบุญอุทิศให้พ่อแม่อย่างนี้ด้วยนะครับเป็นทอดๆไปเป็นประเพณีอันดีงามของพุทธศาสนานั่นเองแม้แต่การบวชเรียนแล้วพ่อแม่ก็หวังให้ลูกของตัวเองนั้นบวชแล้วกรวดน้ำให้ตัวเองจะได้ขึ้นสวรรค์การบวชอย่างนี้ก็นะครับอาจจะได้น้อยนะครับแต่หากบวชน้อยแต่กรวดน้ำให้พ่อแม่บ่อยๆพ่อแม่ก็ได้ขึ้นสวรรค์
สำหรับบริเวณนี้นะคะ ก็จะมีตู้บูชาวัตถุมงคลของทางวัดละหารไร่
นะครับเหมือนกับความตั้งใจที่ว่าอยากจะทำบ้าน
ให้เช่าบูชาเหมือนกับที่ศาลาวัฒนธรรมค่ะ
ของลูกแล้วที่จะทำการบวชนั่นเองแต่ถ้าใครไม่มีโอกาสที่จะบวชให้พ่อแม่
ถ้าท่านใดที่ดู JiG Amulet แล้วสนใจก็สามารถมาเลือกชม
เราเกิดมาปิติเราเกิดมาไม่สมประกอบนี่เลยครับ
และเช่าบูชาพระได้ที่วัดละหารไร่นะคะ
แค่บาทเดียวได้เขียนเลยแผ่นทองหล่อพระองค์ใหญ่ที่สุดในภาคตะวันออกแล้วอธิษฐานอุทิศให้พ่อแม่หรือคนที่ล่วงลับไปแล้วก็ส่งบุญนั้นแทนได้นะครับเรามีวิธีการมากมายนะครับเพราะฉะนั้นราคาก็ถูกบุญก็ได้และเป็นบุญใหญ่ใครยังไม่ได้ทำโดยเฉพาะเด็กๆนะครับคนละบาทเดียวเท่านั้นแผ่นทองเหลืองอยู่ข้างกองบริการไปหยิบได้เลยครับหยอดตู้แล้วหยิบขึ้นมาเสียบได้เลยนะเจ้าหน้าที่บอกไม่ทันหยิบแผ่นทองมาเองได้เลยนะครับท่านสละปัจจัย1 บาทท่านจะหยิบมา1แผ่น2แผ่น หยิบมาเขียนได้เลยเพราะท่านหยิบมาแล้วแม้บาทเดียวก็จ่ายตังค์มาแล้วจะหยิบมา3แผ่นแล้วจ่ายบาทเดียวได้ไหมเราก็ให้นะครับเพราะว่าท่านได้สละปัจจัย
โดยในวันที่ JiG Amulet มานะคะ
แล้วญาติธรรมบางคนบอกว่ามีญาติเยอะ
ตรงกับพิธีเททองหล่อพระพุทธสุวรรณพรรณวิจิตร
เขียนหลายคนได้ไหม แต่แผ่นเดียวนั้น แค่อธิษฐาน
หรือพระอู่ทองหน้าตัก 16 เมตรค่ะ
อธิษฐานไม่เยอะให้บุญเท่ากันครับหยิบแผ่นเดียวก็ได้
มีพิธีเททองณลานหน้าหลวงปู่ทิมองค์ใหญ่ค่ะ
นะครับเราเน้นเรื่องของราคาเพราะฉะนั้นท่านทำบุญในราคาถูก
และสำหรับวันนี้ช่อง
วันที่ 7 พฤษภาคมนี้นะครับถ้า
JiG Amulet ก็พาทุกท่านมาเที่ยวที่วัดละหารไร่จังหวัดระยองเรียบร้อยแล้วนะคะ
แผ่นทองเหลืองแม้แผ่นละบาทหรือแผ่นทองแผ่นก้อนทองก็แล้วแต่
ก่อนจากกันวันนี้ก็ฝากทุกท่าน
จะถูกนำ นะครับไปใส่เบ้าหลอมตั้งแต่ตอนตี
ติดตามช่อง JiG Amulet ด้วยนะคะ
5 จะมีการเคี่ยวทองเหลืองแผ่นและทองเหลืองก้อนที่ท่านทำในวันนี้
หากวันนี้มีข้อผิดพลาดประการใด
วันที่ 7 นะครับตอนตี
ก็ต้องขออภัยทุกท่าน
5 จะเคี่ยวทองเลยนำมาใส่เบ้าเคี่ยวจน
มาณที่นี้ด้วยค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่อง JiG Amulet ด้วยนะคะ ขอบพระคุณที่รับฟัง และพบกันใหม่ในคลิปต่อไป สวัสดีค่ะ สามารถรับชมคลิปวิดีโอเพิ่มเติมได้ที่ YouTube ช่อง JiG Amulet ค่ะ